ไปโทษฝ่ายทหารเขา พี่น้องทหารทั้งหลาย ฟังผมแล้วก็ขอให้เข้าใจตามนี้ ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทหารส่วนใหญ่ก็ ไม่ต้องการทำร้ายประชาชนเลยเอาปืนให้ประชาชนเยอะแยะประชาชนก็ไม่ใช้ แล้วก็เหตุการณ์ผ่านมาตลอดหลายวันไม่ได้มีปัญหาความรุนแรง แต่มีหน่วยบ้าเลือด แล้วก็สั่งโดยรัฐบาลให้ปราบประชาชนความพอดีกันก็คือรัฐบาล นักการเมืองที่ไม่มีประสบการณ์คิดแต่จะเอาชนะประชาชน แล้วก็ไปสั่งหน่วยทหารที่บ้าเลือดมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น ความผิดจึงไม่ใช่ที่ผบ.ทบ.ไม่ใช่ทหารใหญ่ เป็นปัญหาอยู่ที่รัฐบาล เมื่อเป็นอย่างนี้จึงสรุปได้ว่า เพราะฉะนั้น คนที่จะต้องรับผิดชอบก็คือฝ่ายการเมืองคือนายกรัฐมนตรีต้องลาออก ลาออกแล้วจะเป็นยังไงการยุบสภาจะเกิดขึ้นยังไงลาออกแล้วไม่มีใครยุบสภาได้อยู่ขณะหนึ่งเพราะรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนั้น แต่ลาออกก็หมายความว่าที่พี่น้องมาบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่ชอบธรรม มาไม่ชอบอยู่ก็ไม่ชอบมาจากค่ายทหารอยู่ด้วยค่ายทหารสุดท้ายเมื่อเขาลาออกผมก็เชื่อว่าเขาจะลาออกในค่ายทหารก็เท่ากับพี่น้องประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว ส่วนการยุบสภานั้นเนี่ย ถ้าพรรคร่วมรัฐบาล จะตั้งอะไรกันขึ้นมาใหม่ ผมเชื่อว่าข้อสรุปข้อแรก ของรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาแทน จะเป็นว่า รัฐบาลที่ตั้งขึ้น มีหน้าที่ประการเดียวคือยุบสภาเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เกี่ยวข้องทั้งหลายพี่น้องพรรคร่วมรัฐบาลผู้นำเหล่าทัพนักธุรกิจใครก็ตาม ช่วยไปคิดเถอะครับ ช่วยไปหาทางออกกัน หาทางออกให้เร็วที่สุด อย่าให้ความสูญเสียขึ้นอีกและที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากว่าเลยเถิดไปถึงรัฐประหารแล้ว สิ่งที่จะเสียหายอย่างมากคือประเทศทั้งประเทศ ระบบทั้งระบบจะยิ่งเสื่อมลง การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้น ไม่มีใครเขากลัวการรัฐประหารแล้วเวลานี้แต่เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้บ้านเมืองเสียหายมากไปกว่านี้ พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องอยู่ภายใต้ความกดดัน พี่น้องเสียมิตรที่ร่วมต่อสู้ไป พี่น้องมีเพื่อนมิตรที่บาดเจ็บ เสียเลือดเสียเนื้อกันไปเป็นจำนวนมาก พี่น้องย่อมมีความโกรธมีความแค้น แถมยังเหนื่อยยากแสนสาหัสที่ต้องมาชุมนุมกันอยู่อย่างนี้ แต่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องเป็นประการสุดท้าย พี่น้องประสบความสำเร็จมาเป็นขั้นตอน เพราะยึดมั่นอยู่กับการต่อสู้ด้วยสันติวิธี ด้วยความอดทนอดกลั้น ขอให้มีความอดทนอดกลั้นต่อไป จะมีความสำเร็จใหญ่หลวงขึ้นใหญ่หลวงขึ้นไม่มีทางที่ใครจะปราบประชาชนที่ต่อสู้ด้วยสันติวิธีที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเพื่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองและเพื่อความยุติธรรม แก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมกันนี้ได้ขอให้พี่น้องยืนหยัดต่อไปครับมีกำลังใจสู้ด้วยสันติวิธีต่อไปขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ทุกอย่างก็ชัดเจนใช่ไหมครับพี่น้อง อบอุ่นใจขึ้นไหม พอมีขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้นไหม นะครับ ท่านก็คือ ผู้มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเฉกเช่นเดียวกับพวกเราจาตุรนต์ฉายแสงครับพี่น้องครับ เพราะการมาของท่านก็ทำให้เรามีขวัญและมีกำลังใจ ว่าเราลงเรือถูกลำแล้ว ลำนี้คือลำประชาธิปไตย ลำที่นายอภิสิทธิ์กับสุเทพนั่งอยู่นั่นมันเป็นลำบรรทุกฆาตกร เราจะไปลำไหนพี่น้อง เราก็ต้องไปลำที่อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศต้องเป็นของราษฎรพี่น้องครับ ขอกราบเรียนพี่น้อง พรุ่งนี้ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่พวกเราทั้งหลายแก่พวกเราทั้งมวลแก่พวกเราทุกคน ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ จำนวน200รูปหน้าเวทีแห่งนี้ เวลา 6.00 นาฬิกา นี่ก็ จะมีท่านประธานวีระมุสิกพงศ์มาร่วม ทำบุญตักบาตรกับพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พี่น้องเราที่ล่วงลับและเพื่อเป็นสิริมงคลกับพี่น้องเราเพราะเรายืนอยู่ข้างความถูกต้องชอบธรรมครับพี่น้องครับ เอาละครับทีนี้ก็จะได้พบกับท่านประธานของเรา ท่านประธานนปช.แดงทั้ง